โอเค ถ้าเรา พูดถึงแสงสว่าง คงไม่ใช่แสงอาทิตย์เท่านั้น คงไม่ใช่แสงตะเกียงที่ถูกจุดขึ้นในยามค่ำคืนที่มืดมิด และคงก็ไม่ใช่แสงดวงอาทิตย์ ที่กำลังสาดส่องกระทบ เกล็ดน้ำแข็งหิมะบนยอดเขาหิมาลัยตรงนี้ แต่ความหมายที่บางคนกำลังพูดถึงคือแสงสว่างที่อยู่ในตัวเราเอง แสงสว่างที่เราไม่ต้องเปล่งประกาย แต่มันสว่างจากข้างในเราต่างหาก คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่าการพยายามจะเป็นแสงสว่างเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากกว่าการที่เราเนี่ยเป็นแสงสว่างแล้ว แล้วมันจะไม่จำเป็นต้องเปล่งออกมาเลย เพราะแสงสว่างที่แท้จริงมันก็ สถิตอยู่ในตัวเรานี่เอง ท่ามกลางสายหมอก ท่ามกลางหิมะที่กำลังโปรยปลาย ผมรู้สึกเลยว่า อันเนี้ยคือสุดยอดของชีวิต คือสิ่งที่ทำให้ผมตระหนักรู้แล้วว่า ชีวิตของผมทุกช่วงลมหายใจ ทุกช่วงเวลา มันเหมือนกับได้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 จมจุมพิษ กับเทพธิดาแห่งหิมาลัย คุณรู้ไหมว่าตอนที่คุณได้จุมพิษกับเทพธิดาแห่งหิมาลัย คุณจะรู้สึกยังไง มันก็เหมือนสายของหิมะที่กำลังโปรยปลายกระทบ ผิวหน้าเรานั่นแหละ มันช่างอบอุ่น อบอวลไว้ด้วยความรู้สึกละมุนละม่อม เย็นสว่างสงบ และยิ่งตอนนี้หิมะกำลังโปรยปลายลงมามากเท่าไหร่ ผมก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า พื้นพิภพนี้แหละคือความฝันอันยิ่งใหญ่ของผมที่กลายเป็นความจริง โลกแห่งแสงสว่างที่ ยอดเยี่ยมที่สุดกำลังสถิตอยู่ในหัวใจของผมแล้ว รู้ไหมว่าชีวิตตอนที่มีค่าที่สุดเนี่ย เหมือนกำลังเรากำลังหยุดโลกใบนี้ไว้ทั้งใบ ผมใช้ชีวิตในวัยหนุ่มกับการดิ้นรนกับการต่อสู้ชีวิต เหมือนคนที่กำลังกระเซาะกระเซิงหนีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องการเอาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งแต่วันนี้ผมไม่ได้หนีอะไรแล้วไม่ต้องการเอาชนะอะไร ผมจึงรู้สึกว่าผมได้รับ ความเป็นอิสระที่แท้จริงจากดวงวิญญาณของผม แล้วในที่สุดสิ่งที่ผมพยายามบอกกับตัวเอง ตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วก็ตอบกับตัวเองได้ก็คือ ผมไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วสำหรับ ตัวเอง ผมค้นพบตัวเองแล้ว และผมเห็นถึง ชีวิตที่งดงาม ที่มีอยู่ในดวงวิญญาณของผม
เมื่อเราค้นพบความเชื่อ
แล้วในขณะ
หรือความหมายของการ ได้เข้าถึง ชีวิตที่มัน ลึกซึ้ง เราจะพบว่าชีวิตที่ลึกซึ้งนั้นเริ่มต้นจากการที่เรา เรียนรู้และก็ ศรัทธาต่อการกระทำที่ดีงาม การมีชีวิตอยู่อย่างมีเป้าหมายและการได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ในแต่ละลมหายใจหรือไม่ในแต่ละขณะ เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดครับของการได้ เกิดมาเป็นคน ศรัทธาต่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ศรัทธาต่อสิ่งที่มีคุณค่า มันเริ่มต้นได้เมื่อคุณ เข้าใจตัวเอง มันเริ่มต้นเมื่อคุณเห็นคุณค่าของชีวิตและเมื่อคุณมองเห็นว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั้นยืนอยู่บนพื้นฐานของความ รักและความดีงามอย่างแท้จริง การที่เราจะปลดปล่อยตัวตนจากโลกใบเดิม ปลดปล่อยความรู้สึกจากชีวิต ที่มันเคย ล้มเหลวหรือผิดพลาดนั้นไม่ใช่เรื่องยากครับ เพียงแค่เรา เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ชีวิตอย่างแท้จริง วันนี้เราอาจจะ ยังไม่สมบูรณ์เราอาจจะมีข้อบกพร่องเราอาจจะมีความ ทุกข์ทรมานในใจ แต่เราอาจจะผ่านช่วงเวลา แห่งความรู้สึก ตรงนี้ได้ถ้าเรามีสติปัญญาและความกล้าหาญ ความรักเป็นจุดมุ่งหมายของการเข้าถึงชีวิตที่ยิ่งใหญ่และนี่คือความศรัทธาอีกอย่างหนึ่ง ที่เป็นการค้นพบด้วยมนุษย์ ในโลกนี้ที่ โฮจิมินห์ซิตี้เวียดนามครับ เริ่มต้นที่เราแค่ มา ทบทวนว่ามี อะไรหลายอย่างที่ชีวิตของเรายัง ไม่ได้ทำเลยในชีวิต เริ่มต้นที่เราคิดได้ว่าเราควรจะ ต้องทำอะไรให้กับตัวเองในวันนี้ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการ ปลดล็อกชีวิตของเรา หรือคือการ ตั้งรหัส สู่ความสำเร็จ ที่แท้จริง ที่เราจะต้อง เริ่มที่ตัวเราเอง บางทีพอเรา ตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็มักจะมีอุปสรรค มี สิ่งท้าทายหรือแม้แต่ ข้อจำกัดมากมายที่เกิดขึ้นกับตัวเราแต่พอเราแค่ คิดให้ลึกซึ้งหรือว่า เข้าใจ อย่าง ชัดเจนเราก็จะสามารถแก้ไขข้อบกพร่องเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย เขาบอกว่าบางทีพอเราเผชิญปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ด้วยวิธีการ ของสติปัญญาที่มัน แยบคายเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นเรื่องของความสำเร็จและก็กลายเป็นสิ่งที่ ท้าทายและกลายเป็นสิ่งที่ ยอดเยี่ยมสำหรับเราในแต่ละครั้งที่เราทำมันสำเร็จและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการตั้งรหัสชีวิตของ The Master Coach Academy และวันนี้ก็คือ วันที่ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่า เราก็ควรจะมีชีวิตอยู่อย่างเป็นผู้เลือก แก้ไขปัญหาอุปสรรคด้วยตัวเราเองและสุดท้ายก็คือ มีความสุขกับ การตัดสินใจและก็สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นด้วยความ รักและก็ศรัทธาในตัวเองครับ
มีชีวิตอย่างยิ่งใหญ่ให้ผู้คนได้จดจำ มีชีวิตอย่างมีความหมายให้ตัวเองได้ภาคภูมิใจ และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าที่สุดเพื่อให้ชีวิตของเราที่เหลืออยู่ คือชีวิตที่งดงาม นี่คือส่วนหนึ่งของ กระบวนการการเข้าใจชีวิต ที่ผม และ The Master Coach Academy พร้อมที่จะถ่ายทอดประสบการณ์และความสำเร็จหรือประสบการณ์แห่งความเข้าใจชีวิต ให้กับพวกเราทุกคน ลองเข้ามาดูคลิปหรือวิดีโอ รวมทั้งระบบ YouTube ที่เราพร้อมจะถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตให้กับทุกท่าน วันนี้คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณสู่ความสำเร็จและความโชคดีได้โดยฉับพลันครับ